เอ๋ เห็ดละโงกงามค่ะ อีดอกหนึ่งตุปุ ตุปุ ตุปุ งามบ่ค่ะพี่น้องโอ้ยงามหลาย โอ้ยหมาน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 แล้ว ว้ายน้อง ไข่เห็ดละโงกค่ะ งามไหมจ้ะ โอ้ยโอ้ยสองไข่เองตี นางถือหมองว่านางขี่กับพ่อเฮ็ดเนาะโอ้ย สองไข่งามๆเลยค่ะ โอ้ พอแล้วพี่น้องเอาตีตีตี โอ้ยไม่เห็นซ้ำ เห็นว่าค่ะพี่น้อง คนเจอไหมนี่ไง นี่ เห็ดละโงกข้างละโงกขาว ดอกงามงามพี่น้องเนี่ย เอาก็สิมีโจเดียวซื้อนี่ เอาจะเกิดอยู่ผู้เดียวก็เกิดเป็น เพิ่นเอาไปแล้วมือมือมัน เออนี่นี่อันนึงค่ะ สวย ไข่มันค่ะไข่มัน ไข่มัน ไข่เห็ดละโงกอุ้ยนี่ อันหนึ่ง สาม นี่ได้สามค่ะพี่น้อง สามแต่ว่าท่านไหนเบิ่งซื้อนี่เบิ่ง ว้ายได้สาม นี่พี่น้อง โงกค่ะละโงกละโงก อีกไข่หนึ่ง สองแล้วสองแล้ว ที่สองสองไข่ค่ะพี่น้องพี่น้อง นี่ <laughs> โอ้ยก่อยหมาเห็ดละโงกมันนี่ ละโงก เห็ดละโงกจ้าเห็ดละโงกขาวพี่ อือ ไข่มัน ไข่มัน ไข่ที่สิมีจุ่มเดียว เดียวค่ะมีจุ่มเดียว ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง อีกไข่หนึ่ง ไข่ย่างใหญ่ <laughs> ซ้ำไข่เป็ดเลยค่ะ ไข่เห็ดละโงกค่ะ ละโงกขาวค่ะ ผลประกอบการ เห็ดละโงกค่ะ